วันสองวันนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้วางแผนการเดินทางให้ดี แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการไปร่วมชุมนุมอะไรต่างๆ เราไม่สามารถที่จะห้ามได้แต่เพียงแต่ว่ามาตรการขอให้เคร่งครัดด้วยนะฮะ
ครับก็ไปไปชุมนุมกันไม่มีการใช้ไทยชนะเลย
ไปชุมนุมกัน อืม
ไม่มีการสแกนเลยนะผมผมอยากจะให้สแกนเพราะว่าในเวลานั้นๆจะได้รู้ว่าใครอยู่ตรงนั้นมั่ง
ครับ อืม
ถ้าเกิดมีใครสักสองสามคนเป็นเนี่ย ท่านทั้งหมดเนี่ยอาจจะติดได้นะฮะเพราะฉะนั้นการสแกนไทยชนะยังสำคัญมากแล้วก็การใส่หน้ากากแล้วพยายามที่จะไม่
ครับ
ไปไม่ไปอยู่รวมกันใกล้ๆกันอยู่ห่างๆกันหน่อยก็ได้นะครับ
อืมแล้วเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งของที่หยิบจับร่วมกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเหมือนอันนี้ก็เป็นเงินที่ทำขึ้นมาใช้จ่ายในงานแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในทุกๆครั้งที่มีกิจกรรมบางทีเขามีการแชร์ของกันไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นหมวกหรือว่าอะไรก็ดีเหล่านี้เนี่ยขอให้คุณผู้ชมรักษาความสะอาดนะฮะ
เราเราไม่ได้บังคับหรือต่อต้านเรื่องการร่วมชุมนุมกันนะฮะแต่ว่าผมจะขอร้องท่านนิดหนึ่งว่าท่านต้องระวังตัวให้ดีนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ใส่หน้ากากทุกครั้งเนี่ยโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เห็นใส่หน้ากากน้อยลงเยอะ
ใส่น้อยลง
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ย
เป็นอันตรายมากเลยครับ
ในทุกๆครั้งที่ใส่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลเรื่องความสะอาดถ้ามันเปียกหรือว่ามันใช้มานานแล้วเนี่ยถ้ายังคงใช้ต่อไปความอันตรายมันก็มีเพิ่มมากขึ้น
อย่างอย่างซื้อไมโครโฟนเนี่ยนะ
อ่าไมโครโฟน
พอจะเปลี่ยนคนเนี่ยต้องเอาผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดนะฮะ
อืมอืมอืม
ถ้าคนหนึ่งเป็นเนี่ยที่พูดไมค์ตัวเดียวกันนะติดหมดนะครับ
ครับ อืมนะฮะคุณนิดก็บอกว่าตลาดนัดต่างๆใช้คนละครึ่งยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกช็อปโอกาสจะติดเชื้อก็มีเยอะด้วยนะฮะเออ
ก็จะต้องใส่หน้ากากแล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะมีไทยชนะนะแต่ไม่สแกนกัน
เรื่องของคนละครึ่ง ครับ มีคือมี คิว อาร์ Code ตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าทั้งตลาดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าแต่เหตุผลหลักก็คือการที่เราจะต้องสแกนด้วยตนเองนี่แหละ
ถ้าก็ไม่ทำกัน ครับไม่ใช้กัน ครับ
ที่หลายคนเนี่ยอาจจะละลืมไปนะฮะ